เบาะแสเจ้าหน้าที่รัฐพัวพันยาเสพติด
ก็ เมื่อวานนี้ได้มีโอกาสไป ร่วม ลงพื้นที่กับคณะรัฐมนตรีครับก็จะได้รับการ ร้องเรียนจากชาวบ้านมาค่อนข้างเยอะว่า เราบังคับใช้กฎหมายเรา ใช้หลักนิติรัฐในการบังคับใช้กฎหมาย ในขณะเดียวกันเราบังคับใช้ปปส.บังคับใช้กฎหมายทุกมิตินะครับ ก็ ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ร้องเรียนว่ามีข้าราชการ เนี่ยไปหรือพนักงานของรัฐเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่อนข้างมาก ก็วันนี้ก็เป็นการนะครับเป็นการจับกุม เครือข่ายข้าราชการ ส่วนท้องถิ่นนะครับรายหนึ่งนะครับในเขตอำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ 21 กันยานะครับโดยทำการในคราวนั้นนะครับได้ทำการจับกุมยาบ้าได้2 ล้านเม็ดนะครับ ที่จังหวัดอำเภอพานจังหวัดเชียงรายแล้วก็ทางปปส.ร่วมกับทางฝ่ายความมั่นคงทั้งทหารตำรวจทหารเรือนะครับแล้วก็ทาง ทหารอากาศแล้วก็ทางส่วนท้องถิ่นก็ทำการ ขยายผลในคราวนั้นนะครับ เข้าตรวจค้นที่เชียงรายสระแก้วและกทมทั้งหมด7จุดก็ยึดรถยนต์ยึดที่ดินได้ 5.3 ล้าน แล้วหลังจากนั้นก็ได้ทำการรวบรวม พยานหลักฐานขยายผล จนกระทั่งศาลได้ออกหมายจับเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาก็วันนี้ก็ทางปปส.นะครับกับร่วมกับฝ่ายความมั่นคงได้ทำการ จับกุมนะครับผู้ต้องหาที่ศาลได้ออกหมายจับได้5รายแล้วก็ขยายผล ไปตรวจค้น operation ทั้งหมด6จุดนะครับเป็นเชียงราย3จุด เชียงใหม่2จุดกทม1จุด แล้วก็สามารถยึด ที่ดินรถยนต์แล้วก็เงินสดได้45 ล้านบาทนะครับรวมการทลายเครือข่ายข้าราชการเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับตั้งแต่วันที่27จนถึงวันนี้นะครับได้ 50.33 ล้านบาทนะครับแล้วก็ มีตู้เซฟที่ยังไม่ได้เปิดอยู่ข้างล่างอีก3ตู้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานของปปส.ร่วมกับทางภาคีเครือข่ายฝ่ายความมั่นคงบูรณาการร่วมกันครับก็ถือว่าเป็น ตอบโจทย์นะครับในเรื่องของเราไม่ได้ละเว้น ผู้ใดที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกภาคส่วนนะครับ ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันแล้วก็ทำการจับกุมและที่สำคัญครับ ทางปปส.ก็ได้ เพิ่มช่องทางนะครับเพิ่มช่องทางการแจ้งเบาะแส ข้าราชการนะครับที่เข้าไปพัวพันกับยาเสพติดนะครับใช้คำว่าเป็น Line OA นะครับ Line OA เจ้าที่รัฐพัวพันยาเสพติดนะครับ Line OA เจ้าที่รัฐพัวพันยาเสพติดอันนี้ฝากน้องๆสื่อมวลชนนะครับช่วย เป็นกระบอกเสียงแล้วกันนะครับเป็นกระบอกเสียงให้กับปปส.ในการแจ้งไปให้ชาวบ้าน พี่น้องที่อยู่ทางต่างจังหวัดหรือใครที่มีเบาะแสเกี่ยวกับข้าราชการเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็ให้แจ้งเบาะแสมาที่ LINE OA เจ้าที่รัฐพัวพันกับยาเสพติดนะครับ ก็เป็น มือไม่ได้แตะนะ <laughs> ก็เป็นตู้เซฟที่ทางเมื่อเช้าที่เจ้าที่เขาไปตรวจยึดมาที่บ้านของที่เป็นที่บริษัทที่เราทั้งตรวจยึดด้วยนะครับตรวจยึดทั้งบ้านแล้วก็ทั้งรถยนต์คันนี้เราก็ตรวจยึดนะครับแล้วก็ค้นบ้านเมื่อเช้าที่เป็นคนจีนเป็นเจ้าของก็แล้วก็ได้ตู้เซฟมาซึ่งตอนนี้เราไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรบ้างนะครับอันนี้ต้องทำการเอาผู้เชี่ยวชาญเข้ามาเปิดตู้เซฟ นะครับว่าแล้วก็เสร็จแล้วก็ เปิดมาเท่าไหร่ทั้งหมดก็จะเป็นของกลางเดิมเนี่ย 50.3 ล้านบาท 50.3 ล้านบาทนะครับถ้าเปิดมาครั้งนี้มาได้เท่าไหร่ก็จะถือว่าเป็นการทรัพย์ที่ต้องตรวจยึดครับ แม่ทัพแต่ละที่เขาตื่นตัวขนาดไหนที่จะช่วยกันสกัดกั้นยาเสพติดที่จะทะลักเข้ามาบ้านเรานะครับผมก็เชื่อว่า ผมลงไปพื้นที่เมื่อวานก็ไปที่เลยนะครับได้ไปพูดคุยกับทางเจ้าที่ทุกคนก็ตื่นตัวครับนะครับก็พยายามที่สำคัญคือพยายามจะให้ชุมชนเขามามีส่วนร่วมเยอะๆจุดแตกหักในการแก้ไขปัญหายาเสพติดครับภาครัฐทำทุกมิติครับยึดทรัพย์เราก็ทำนะครับ เรา บังคับใช้กฎหมายใครที่ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายในมิติยาเสพติดแต่จุดแตกหักในการแก้ไขปัญหายาเสพติดก็คือชุมชนครับ ถ้าชุมชนไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้กับเรายากครับที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างความเชื่อมั่น ให้กับชุมชนการสร้างศรัทธาให้กับชุมชนการลดความหวาดระแวง ให้กับชุมชนให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมกับเขาก็คือถ้าเขาแจ้งเบาะแสมานะครับเมื่อสัก 2-3 วันที่แล้วผมก็ไปเปิดยุทธการเด็ดปีกผู้ค้ารายย่อยที่ ภาคหนึ่งแล้วก็ได้มาได้200กว่าเป้าหมายเพราะอะไรครับ ที่เราไปเพราะว่าชาวบ้านเขาแจ้งเบาะแสมาครับว่าที่ต่างๆมีผู้ค้ารายย่อยอยู่เราก็ต้องเอาเจ้าที่รัฐเข้าไป operation เพื่อเรียกศรัทธาเรียกความเชื่อมั่นลดความหวาดระแวงระหว่างภาครัฐกับเจ้าที่เมื่อไหร่ที่ชาวบ้านเขาเริ่มศรัทธาเรา แล้วก็ลุกขึ้นมาสู้กับยาเสพติดเมื่อนั้นแหละครับเราก็จะชนะยาเสพติดครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ